สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลือกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับมาติดตามสาระเกษตรในช่วงที่ สาม กับ INTV News เกษตรแนวใหม่กันต่อนะครับ เรื่องนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสมุนไพรกันต่อครับ
ค่ะ ค่ะ มาพูดถึงรางจืดกันนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยที่สามารถขับสารพิษภายในร่างกายได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเขาบอกว่ารางจืดครับเป็นสมุนไพรไทยชนิดนี้เนี่ยพูดถึงกันมากมายเลยทีเดียวนะครับและค่อนข้างที่จะแพร่หลายโดยเฉพาะในเรื่องของการล้างสารพิษในร่างกายและการล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงต่างๆซึ่งก็นับว่าน่าสนใจนะครับสำหรับวิถีชีวิตของคนเราในสมัยนี้เนี่ยก็จะเจอกับสารพิษสารเคมีกันมากนะครับซึ่งแน่นอนว่าสมุนไพรตัวนี้เนี่ยก็จะมีสรรพคุณที่ดีมากมายไปดูกันที่ลักษณะของต้นรางจืดกันก่อนนะครับเขาบอกว่าจะเป็นลักษณะของไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็งนะครับใบจะลักษณะเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้ามรูปขอบขนานหรือว่ารูปไข่นะครับปลายใบจะเรียวแหลมคล้ายกับใบย่านางดอกจะมีสีม่วงอมฟ้านะครับออกเป็นช่อห้อยลงมาตามช่อใบช่อใบผลแล้วก็เป็นฝักแล้วก็กลมนะครับปลายจะเป็นจะงอยเมื่อออกผลจะแตกเป็นสองแฉกด้วยกันปัจจุบันนี้ครับนิยมปลูกไว้ในบ้านหรือว่าให้ขึ้นตามรั้วหรือว่าทำเป็นไม้กระถางก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ มาดูกันที่สรรพคุณทางด้านสมุนไพรไทยกันบ้างนะคะ ในส่วนของใบและรากนี้นะคะ ให้นำมาใช้พอกบาดแผลหรือว่าเป็นยาถอนพิษไข้ ถอนพิษอาหารหรือว่าพิษเบื่อเมาได้นะคะ ซึ่งอาการที่เกิดหรือว่า อาการที่เกิดเนี่ยสำหรับคนที่ดื่มเหล้ามากเกินไปนั่นเองค่ะ ในส่วนของรากนี้นะคะ ก็นำใช้รากนี้มาถอนพิษเบื่อเมา ถ้าให้ได้ผลดีนะคะ ก็จะต้องมีอายุเกินหนึ่งปีขึ้นไปค่ะ ใช้ประมาณสองข้อนิ้วมือนะคะ นำมาฝนกับน้ำซาวข้าว จะทำให้พิษเจือจางและสามารถถอนพิษออกได้ด้วย และในส่วนของใบนี้นะสามารถถอนพิษไข้ได้ค่ะ พิษเบื่อเมาจากการรับประทานของแสลง ใช้ใบสดประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบ นำมาตำให้ละเอียดนะคะ คั้นเอาคั้นน้ำซาวข้าวนะคะ ดื่มทุกๆสองชั่วโมงค่ะ
เขาบอกว่ารางจืดนะครับก็จะมีผลจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เช่นกันนะครับนอกจากสรรพคุณทางด้านสมุนไพรแล้วทุกวันนี้ยังมีการวิจัยลงลึกไปกว่านั้นครับว่าในด้านของสรรพคุณของรางจืดก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับเขาบอกว่ารางจืดเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่ได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ว่าสามารถบรรเทาอาการท้องร่วงท้องเสียลดอาการแพ้ผื่นคันแก้พิษยาฆ่าแมลงในสัตว์ได้เช่นกรณีมีการวางยาสุนัขครับก็จะมีการเอารางจืดมาแก้พิษได้แก้พิษจากสารเคมีในยากำจัดศัตรูพืชแก้พิษสารเคมีต่างๆครับพิษแอลกอฮอล์พิษสุราเรื้อรังนะครับรวมไปถึงพิษสะสมในร่างกายนี่ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการแก้พิษในร่างกายนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ เรา ทั่วๆไปนะปัจจุบันเนี้ยเราก็ทั้งรับประทานเข้าไป
เรารับประทาน สิ่งที่บางทีพวกเนื้อสัตว์หรือผักบางทีก็ฉีดยาเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะถ้าเราไม่ปลูกถ้าเราไม่ได้ปลูกเอง
ใช่ส่วนใหญ่จะฉีดยา ใช่น้อยมากที่จะเป็นพวกผักผลไม้ออร์แกนิก
ที่จะไม่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเป็นพวกออร์แกนิกโดยตรงนี้ก็จะมีราคาที่สูงเราก็เลยต้องรับประทานสารพิษสะสมกันเข้าไปทุกวัน
อืม เพราะฉะนั้นครับก็ต้องรับประทานรางจืดเข้าไปนะครับ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องทานรางจืดเพื่อที่จะไปล้างสารพิษในร่างกายนั่นเองค่ะ
ครับเขาบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับมีผู้นำรางจืดมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหลากหลายอย่างครับเช่นชาจากรางจืดนำสกัดต่างๆนะครับจากใบรางจืดอบแห้งกระทั่งทำเป็นแคปซูลก็มีนะครับก็ลองหาซื้อได้ง่ายๆที่โอท็อปทั่วๆไป
ค่ะสุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับการดื่มเหล้าค่ะว่าหากนำรางจืดมาเคี้ยวเนี่ยก็จะมีฤทธิ์เพื่อดับฤทธิ์แอลกอฮอล์ได้นะคะเพื่อทำให้ดื่มได้นานขึ้น
อืม ครับ
พูดง่ายๆก็คือทำให้คอแข็งกว่าเดิมนั่นเองค่ะแต่ว่ายังไม่เคยมีการศึกษาวิจัยมาก่อนนะคะและความเชื่ออันนี้ก็ไม่ค่อยที่จะมีคนแนะนำเท่าไหร่ค่ะหากว่าสนใจจะรักษาสุขภาพจริงๆก็ไม่ควรที่จะดื่มเหล้านั่นเอง
งดดื่มแอลกอฮอล์จะดีกว่านะครับ
งดดื่มดีที่สุดค่ะ
อ่าจากรางจืดครับไปกันที่เพชฒสังคาดกันบ้างชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่ครับเป็นสมุนไพรไทยแต่ถ้าผมจะพูดขึ้นมาว่าโฆษณาตัวหนึ่ง
ค่ะ
โฆษณาชิ้นเก่าเมื่อย้อนกลับไปสักสิบปีที่แล้วนะครับที่จะมีคำพูดฮิตติดปากว่าก็ลมมันเย็นอาจจะคุ้นไหม
ค่ะ อ๋อจำได้เลยตอนเด็กๆเลยนะ
นั่นแหละฮะจะมีส่วนผสมของมีส่วนผสมของเพชฒสังคาดอยู่
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเป็นสมุนไพรในเรื่องของการแก้ริดสีดวงทวารหนัก
อืมที่เขาบอกว่าทำไมไม่นั่งเพราะลมมันเย็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นี่แหละครับ เพราะลมมันเย็นอ่าแสดงว่าเกิดทัน
จำได้
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยอายุต้องมากแล้ว
<laughs> อ๋อมีส่วนผสมของเพชฒสังคาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับแก้ริดสีดวงนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าริดสีดวงทวารนะครับอย่างที่เราทราบกันก็คือจะเป็นในเรื่องของทวารหนักที่จะมีเลือดไหลออกมาหรือก็เกี่ยวกับเรื่องของอ่าระบบการขับถ่ายที่ไม่ดีนั่นเองนะครับผิดปกติ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะมาดูกันที่สาเหตุของการเกิดโรคริดสีดวงทวารนะคะซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นั้นก็เกิดมาจากพฤติกรรมการขับถ่ายหรือว่าอาการท้องผูกเรื้อรังทำให้ต้องใช้เวลาในการนั่งห้องน้ำนานขึ้นนั่นเอง
ครับ อืม ครับก็หลายๆคนที่เคยเป็นนะครับคงเข้าใจความรู้สึกกันอยู่แล้วนะครับว่าทรมานแค่ไหนนะฮะ
ใช่วันวันหนึ่งต้องนั่งห้องน้ำหลายรอบแล้วก็นานด้วย
บางคนก็ท้องผูกถ่ายไม่ออกก็มี
ใช่หลายหลายวันเลยบางคน
อาจจะต้องมีการ เออผู้หญิงชอบเป็นกันนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยจะมีคนบ่นเพราะว่าอาจจะต้องรับประทานผลไม้เยอะๆหน่อยผักเยอะๆหน่อย
ใช่ดิฉันเป็น อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อไม่ได้ทานผักผลไม้หรือว่าทานน้อยเกินไปแล้วก็ทานแล้วก็ทานน้ำน้อยด้วยอ่าก็มีส่วนค่ะ
ทานเนื้อสัตว์เยอะเกินไป อ่าก็มีส่วน ครับไปกันที่ลักษณะโดยทั่วไปของเพชฒสังคาดกันบ้างนะครับเขาบอกว่าลักษณะของลำต้นนั้นเพชฒสังคาดจะมีลักษณะเป็นไม้เถาเลื้อยอวบน้ำนะครับลำต้นเป็นปล้องยาวประมาณสิบเซนติเมตรลักษณะจะเป็นเหลี่ยมนะครับมีมือเกาะตรงข้อใช้ยึดเกาะบางข้อก็จะเป็นลักษณะรากอากาศงอกมีมีรากอากาศนะครับงอกออกมาในลักษณะของใบครับลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยวออกข้อละหนึ่งใบเท่านั้นดอกจะมีขนาดเล็กสีแดงออกตรงข้ามใบ
ค่ะ
ในส่วนของผลครับ เพชฒสังคาดจะมีผลขนาดเล็กออกตรงโคนกลีบดอกเมื่อสุกจะมีสีแดงสุกมากๆก็จะเป็นสีดำแทนครับ
ค่ะ ซึ่งการใช้เป็นยาสมุนไพรไทยของเพชฒสังคาดนี้นะคะ วิธีการใช้รักษาโรคริดสีดวง ก็จะใช้เพชฒสังคาดสดหนึ่งปล้องนะคะแต่เนื่องจากเพชฒสังคาดมีรสขมและคันคอมาก
ครับ
หากรับประทานไปตรงๆเลยนะคะ ปากอาจจะพองได้ค่ะ
อืม
แถมอาจจะคันคอเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ คล้ายกับเวลาเราทานพืชจำพวกบอนฉะนั้นจึงแนะนำให้ตัดเถาสดเป็นปล้องเล็กๆ
จำพวกบอน
ปล้องละหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นนะคะ หุ้มด้วยกล้วยสุกหรือว่ามะขามเปียกนะมะขามเปียกค่ะ แล้วก็กลืนวันละสองครั้งเช้าและเย็นหลังอาหาร โดยให้ทานติดต่อกันสิบวันนะคะ จึงจะเห็นผล ถ้าว่ายังไม่ดีขึ้นยังไม่หายดีหรือว่าหายขาดนะคะ แนะนำให้ทานติดต่อกันอีกถึงห้าวันค่ะ
อีกวิธีหนึ่งครับก็คือเป็นวิธีการใช้เพชฒสังคาดแบบแห้งโดยให้ใช้เพชฒสังคาดไปตากแห้งก่อนนะครับจากนั้นนำมาบดใส่แคปซูลสองนะครับหาซื้อได้ตามร้านยานะครับแคปซูลนี้หาซื้อได้ง่ายมากซึ่งได้ผงยาเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมโดยให้รับประทานครั้งละสองแคปซูลครั้งละสี่ครั้งก่อนอาหารและก็ก่อนนอนโดยรับประทานติดต่อกันหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันอาการก็จะดีขึ้นครับแล้วก็จะเริ่มหายเป็นปกติแล้วหลังจากนั้นนะครับยังต้องรับประทานติดต่อกันอีกเจ็ดวันก็จะทำให้หายขาดนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อืม
น่าจะทานเป็นแบบแคปซูลนี่สะดวกแล้วก็ง่ายกว่าทานได้ง่ายกว่า เพราะว่าเพชรสังฆาตเนี่ยให้รสขม
ก็คือนำมา นำมาตากแห้งก่อนแล้วก็ทำบดให้เป็นผงละเอียดแล้วก็ใส่
ค่ะ บดแล้วก็ไปกรอกใส่แคปซูล
แคปซูลเบอร์สอง
ค่ะ
ในขนาดแคปซูลละสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมรับประทานสี่ครั้งด้วยกันนะครับก่อนอาหารและก็ก่อนนอนพอหลังจากที่อาการดีขึ้นรับประการต่อรับประทานต่อเนื่องไปอีกเจ็ดวันเพื่อจะได้เป็นการ
ค่ะ ก่อนอาหาร อืม
make sure ครับว่าหายขาดแน่นอน
ค่ะ อยากจะบอกคุณวีรยุทธ์ว่าดิฉันเคยไปซื้อตามร้านขายยามาแล้วสำหรับเพชรสังฆาตคือเราไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากเลย
มีอยู่ใช่ไหมฮะ อืม
เขากรอกใส่แคปซูลมาให้เรียบร้อย
ง่ายกว่า
แล้วก็ราคานี้ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเองนะคะ
เพราะยังไงสรรพคุณก็เหมือนกันอยู่แล้วไม่ได้แตกต่างจะง่ายกว่าวิธีแรกวิธีแรกจะยุ่งยากหน่อย
กระปุกหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ก็คือทานง่ายสำหรับแบบแคปซูล
ครับจำได้
ก็ซื้อตามร้านขายยาที่บ้านก็ยังมีอยู่เลยตอนนี้
ครับจำโฆษณาได้นะลมมันเย็นใช่ไหมครับ
ค่ะทำไมคุณถึงไม่นั่ง เพราะลมมันเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กสมัยนี้ไม่น่าจะทันแล้วนะครับ
ถ้าเราสองคนยังทันอยู่
ยังทันอยู่ยังทันอยู่ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเสียดายเวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาติดตาม INTV News เกษตรแนวใหม่ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับวันนี้ผมและคุณลักษิณาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ